เอาละครับทุกคนก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม aba นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าเวจิต้านั่นเองตัวนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่ามันเนี่ยสามารถแปลงได้สูงสุดถึงสามร่างกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ skill แต่ละอย่างเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างก็ต้องไปรับชมรับฟังกันเลยแต่ว่าก่อนที่จะเข้าคลิปกันเนี่ยก็ฝากทุกคนลงไปกดไลค์และดูสปอนเซอร์ให้ผมสักนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่สปอนกูต่อ
เอ้ยช่วงเนี้ยร้านค้าขายดีๆมั้งเปล่าวะ
เออไม่รู้เหมือนกันว่ะ
พวกมึงสามตัว
อะไรวะ
เฮ้ย
แล้วหน้าอยากมีเรื่องเหรออะไรอ่ะ
แต่วะ
ปอยกูบ้าง
มีเรื่องเหรอไฟ
เอาล่ะเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เอาป่ะ เอาป่ะเอาล่ะเอาล่ะ
สู้พวกเขาไม่ได้เลยอ่ะสามคนด้านหลังอะพี่
โอ้ยงั้นเดี๋ยวพี่จะโชว์พลังให้ดูแล้วกันว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยเขามีความสามารถทางด้านการโจมตีเป็นมหาศาลไหนโชว์สิ
พี่ครับทำยังไงให้เก่งเหมือนพี่อะครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำการเติมร้าน STARBUX ร้านที่เติมได้ราคาถูกและเนี้ยบแบบปิ๊งปิ๊งไม่ว่าจะเป็น All Star หรือ King Legacy อ่ะร้านเนี้ยแม่งกดผลโคตรถูกอ่ะใครที่อยากลองอยากแจมก็สามารถดูใต้ลิงก์ description ได้เลยแล้วเจอกัน โอเคนะครับหลังจากที่กลับมาจากการดูสปอนเซอร์ของผมแล้วเนี่ยใครถูกใจก็กดไลค์ก่อนแล้วกันแล้วก็ไปดูกันได้เลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ skill แรกเลยนะครับผม skill แรกนี่นะครับดัมบี้ดัมมี่ ก็กดไปเลย เป็นการพุ่งไปจับนะครับแล้วก็ทุ่มลงพื้นนะครับสำหรับ skill แรกนะครับสิบ damage เลยนะ แล้วก็ flash ยิงฟืด ต่อไปก็ good back bang big bang อันนี้เป็น skill เอ โอ อี นะครับสามารถโดนหลายตัวได้ damage อยู่ที่ประมาณสิบกว่า เกือบยี่สิบนะครับมันก็เกินยี่สิบ แต่ skill สี่นี่ครับ พุ่งไปเตะ เดี๋ยวผมลองใช้ระยะไกลให้ดูนะครับนี่คือ skill สี่ปึ๊บ ปึ้ง โดนที่สิบห้า damage นะครับผมอ่าต่อไปก็คือร่างที่สองของมันนะครับถามว่าร่างที่สองเนี่ยแปลงไงร่างที่สองเนี่ยคือการเก็บเกจบนหัวนะครับหลอดสีแดงเนี่ยให้เกินมาประมาณครึ่งหลอดนะครับแล้วเรากด G เลยมันจะไม่มีตัว G ขึ้นนะสำหรับร่างต่อไปกดไปปุ๊บก็จะแปลงร่างเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับผม โหมดนี้เนี่ยหลอดสีแดงจะทำการลดเรื่อยๆนะครับถามว่าเราจะต้องยื้อยังไงเหรอพี่เราจะต้องยื้อโดยการต่อย หรือว่าสร้าง damage นั่นเองนะครับหลอดสีแดงก็จะเพิ่ม อ่า แล้วก็เดี๋ยวรีวิว skill ก่อนนะครับผมจะมาบอกอีกทีว่าร่างสุดท้ายเนี่ยมันแปลงยังไงนั่นเองโอเคดูที่ skill แรกนะครับผม skill แรกก็จะเป็นพุ่งไปกดพื้นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเพิ่มเอฟเฟกต์กับ damage ขึ้นมานิดนึงนะครับจากสองฮิตเป็นสามฮิตนั่นเอง ไป flash attack ปึ๊บยิงแล้วพุ่งไปจับและอีกนิดอีกนิดนึงนะครับเป็นประมาณยี่สิบกว่า damage ไป skill สามแล้วจะต่อยทำไมล่ะเฮ้ย skill สามยิงเป็น เอ โอ อี นะครับแล้วก็จะลอยขึ้นฟ้า skill สี่ พุ่งต่อยเหมือนเดิมนะครับ เออเออก็เกินไปอ่ะโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บเกจสีแดงครับผมให้เต็มหลอดแล้วก็ต้องพยายามกดให้ทันนะครับ ก่อนที่หลอดแดงมันจะลดเรื่อยๆว่าหลอดแดงมันจะลดเรื่อยๆนะ โอเคนะครับนี่เราต้องพยายามกด skill G ให้ทัน ไอเชี่ยกดไม่ทัน กดแปลงร่างนะครับผมก็จะเป็นร่าง เวจิต้าแบบอีโก้นะครับผมซึ่งผมว่าดูรวมๆแล้วสวยมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับมันสวยมากเลยดูเสื้อผ้าดิโคตร สาม ดี อ่ะ ก็เดี๋ยวมาดู skill เลยดีกว่าครับผมสำหรับร่างนี้นะครับ skill แรก พุ่งไปต่อยตึ๊ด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  แล้ว warp ตามไป ต่อไปนะผมเป็น final เป็นการลากที่พื้นนะครับ damage ก็ค่อนข้างแรงนะสำหรับตัวนี้ skill สามเป็นการปล่อยคลื่นพลังขึ้นไปนะครับส่วน skill สี่ อืมพาจับนะครับผมประมาณนี้เลยนั่นเองต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า skill ตัวไหนเนี่ยสามารถบล็อกแตกได้บ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูร่างแรกเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่เวจิต้าร่างแรกนะครับว่ามัน skill ไหนของมันเนี่ยสามารถทำให้บล็อกแตกได้บ้างนั่นเองนะครับผม skill แรก skill แรกบล็อกไม่แตกนะครับ skill สอง skill สองก็ไม่แตกนะครับ skill สาม skill สามบล็อกแตกนะครับ โอเคต่อไปเป็น skill สี่นะครับ skill สี่ก็แตกนะครับ โอเคต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นพวก skill ที่สามารถใช้บนอากาศแล้วมันเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็น air combo นั่นเอง อ่านี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ skill สามต่อไปก็ skill สี่ อืมเป็นการพุ่งไปเตะนะครับ skill air combo นี่ครับผมก็มีประมาณนี้สำหรับร่างปกติร่างธรรมดาทั่วไปนะครับ skill สอง skill สองบล็อกไม่แตก skill สาม สามบล็อกแตกนะครับผมเดินขึ้นข้างบน skill สี่ skill สี่ก็บล็อกแตกก็จะเหมือนกันนะครับสำหรับเอ่อร่างหนึ่งนะครับผมสำหรับร่างสองคือมันเพิ่ม skill ให้แรงขึ้นเฉยๆนั่นเองนะครับโอเคต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูร่าง ulti กันเลยดีกว่านะครับ skill G ของมันนั่นเองจ้ะกดแปลงร่าง สำหรับร่างนี้นะครับก็จะเป็นร่างเวจิต้าแบบ อีโก้นั่นเองเทมาดูที่ skill แรกนะผม skill แรกปึ๊บ ไอ้ skill นี้แม่งพุ่งไกลเกินอ่ะ กูขี้เกียจเดินกลับมาใหม่เนี่ยโอเคครับผมสำหรับ skill สองนะครับดู skill สองกันดีกว่าเป็นการกระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ Fly not flash สำหรับ skill สามนะครับจะเป็น skill ที่ถึงบล็อกเนี่ยบล็อกเอ่อกาดก็แตกนะครับเพราะว่าบล็อกไงก็โดนอยู่ดี อ๋อโอเคคือบล็อกแตกแน่นอนนะครับถึงเราจะบล็อกอยู่ก็ตาม ไปเราไปดูกันบ้างว่า skill ไหนเนี่ยสามารถจะทะลุบล็อกได้นั่นเองนะครับ skill แรก skill แรกทะลุไม่ได้ skill สอง skill สองบล็อกกระจายผมไม่ต้องสน skill สาม skill สามก็กระจายเหมือนกันครับ เอ้ย skill สี่ นี่ skill สามก็กระจายเหมือนกันนั่นเองนะครับผม พูด skill หนึ่งใช้ได้นะผมกลางอากาศจะเปลี่ยนไปนะ ก็ skill สอง skill สองไม่เปลี่ยนนะครับผมไปก็คือสำหรับ skill สามนะครับ skill สามก็ไม่เปลี่ยนนะครับแค่ใช้บนอากาศเฉยๆ ไป skill สี่ skill สี่ก็เหมือนจะไม่เปลี่ยนนะครับแค่วิ่งไปต่อยพุ่งไปต่อยเหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็หมดไปแล้วนะครับผมนะสำหรับการรีวิวตัวเวจิต้านั่นเองนะครับใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยแล้วกันถ้าผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนั่นเองนะครับใครที่มีข้อมูลตรงนั้นเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์อุดรอยรั่วได้นั่นเองนะจ๊ะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมนะที่เข้ามารับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับฝากลงมากดไลค์ด้วยแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า